ตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสัก If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เข้ามาคบและก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมี ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง เสียงมาหน่อยเลย อ้าว อ้าวอ้าวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาแต่คุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ชาว Central Westgate ทุกท่านครับ วันนี้ครับผมดีใจมากเลยนะครับที่ได้พาทุกคนมาช้อปปิ้งในวันนี้นะครับผม อะไรนะครับ ตกใจมากเหรอครับผม อายุเท่าไหร่แล้วครับ ตกใจครับแหมตกใจนิดนิดนิดหน่อยหน่อยตกใจ คืออย่างนี้ครับวันนี้นะครับเราก็มาช้อปปิ้งกันทุกคนนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณทางเซ็นทรัลมากๆนะครับที่เชิญผมมาในวันนี้ครับ วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้มาเดินนะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกท่านก็จะได้มาเดินพร้อมๆกันกับผมนะครับ แล้วก็น่าจะได้อะไรดีๆกลับไปนะครับผม ต้องบอกว่า Central Westgate เนี่ยเป็นเซ็นทรัลที่ใหญ่ที่สุดใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็มีทุกๆอย่างจริงๆนะครับผมอยากจะให้มาเดินกันเยอะๆบ้านใครอยู่แถวนี้บ้างครับ บ้านอยู่แถวนี้เหรอครับ แถวนี้เปล่าแถวนี้เปล่าครับ อ๋อ บ้านอยู่แถวนี้กันหมดเลย อะไรนะครับผม อยู่ทุกที่ที่เจมไปเหรอครับผม ไม่ใช่สิต้องบอกว่าอยู่ทุกที่ที่เจมมา ต้องสวัสดีด้านข้างด้วยนะครับผมทุกท่านสวัสดีครับ ต้องสวัสดีด้านนี้ด้วยนะครับผม ข้างบนสวัสดีด้วยนะครับ ทุกคนที่ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ อ่าวันนี้นะครับก็สนุกสนานกันพอสมควรเพลงแรกเนาะเพลงที่สองมันต้องสนุกกว่านี้ไหม